สวัสดีค่ะนี่อ้อยสุพรรณห้าสิบนะคะ สวนเฮานะคะ สวนอุดมพรนะคะ มีท่อนพันธุ์บริการพี่น้องเด้อนะคะ ขายแบบถูกนะคะ อันนี้ท่อนหนึ่งค่ะท่อนละยี่สิบบาทเองนะคะ แต่ว่าค่าส่งอีกต่างหากนะคะบ่รวมค่าส่งเนาะท่อนหนึ่งก็จะประมาณนี้พี่น้องค่ะท่อนพันธุ์เท่ากับว่าจำเป็นต้องจะเป็นท่อนจะเป็นลำใหญ่เสมอไปนะคะอ่าเฮาก็จะเน้นตาขอเขาจะเน้นตาหลายกว่านะคะ เพราะว่าการปลูกปีแรกเนี่ยมันมันจะลำบ่ใหญ่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็การแท่งนอมันจะขึ้นอยู่กับเฮาดูแลนะคะ ใส่ขี้ใส่ปุ๋ยนะคะแล้วก็ปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์นะคะ แล้วแต่หมู่เฮาจะถนัดเนาะ ตอนนี้เพิ่งแตกใหม่นะคะลำอ้อยก็จะประมาณอยู่ที่ สามถึงสี่ เดือนนะคะ ตัวตัวลำก่อนที่เฮาปลูกเฮาก็ตัดออกไปแล้วเฮาก็แต่งนะคะ แต่งกอนะคะ ให้เขาแท่งนอแต่เฮาก็จะเลือกนะคะสำหรับนอขั้นทานอน้อยเฮาก็จะตัดถิ่มเฮาก็จะจงจะเก็บนอใหญ่ไว้นะคะ เพื่อว่าลำต้นเขาจะได้ใหญ่นะคะค่ะ สนใจอยากได้ท่อนพันธุ์นะคะ ก็สอบถามในระบบ Facebook นะคะ ก็จะเป็นวัชรากรวรรณปักศิลนะคะ หรือว่าจะเป็นแม่อุดมพรพืชสวน หรือจะเป็นอุดมพรพาเพลินนะคะค่ะ บางครั้งการพิมพ์นะคะ พิมพ์สื่อมันก็จะอ่าบอบอเห็นนะคะ วัชรากรอาจจะบ่เห็นอาจจะเห็นเป็นอุดมพรพาเพลินจังสินะพี่น้องกับอันเดียวกันนะคะ หรือจะติดต่อสอบถามนะคะกับหมายเลขโทรศัพท์ค่ะศูนย์นะคะศูนย์เก้าศูนย์สองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอันนี้อุดมพรก็ปลูกบ่หลายนะคะ แต่ว่าก็แบ่งพี่น้องเฮาได้นะคะ แบ่งทำพันธุ์ให้พี่น้องเฮาได้คือกันเนาะค่ะเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนเด้อนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหมู่พวกที่ติดตามงานอุดมพรนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ